และที่สำคัญให้เป็นไปด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้อันนี้ท่านอธิบดีท่าน เน้นย้ำโดยเฉพาะการดูแลเจ้าหน้าที่ระดับ ปฏิบัติการยาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยว หลังจากที่เราพอจะคาดเดาว่าน่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วเนี่ย ทางสำนัก16สาขาแม่สะเรียงก็ผมก็เลยได้ไปค้นเรื่อง เดิมๆนะครับก็ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่าในปี 2559 เนี่ยนะครับ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ในขณะนั้นเนี่ยทาง สาขาแม่สะเรียงเราเนี่ยขึ้นตรงกับเชียงใหม่นะครับ ทางสำนัก 16 เชียงใหม่ก็ได้ส่งหนังสือกรณีร้องเรียนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ ทุจริตเงินในส่วนของสำนัก 16 สาขาแม่สะเรียงก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นให้กับเบื้องต้นก็จะขออนุญาตสรุปประมาณนี้ก่อนครับไม่ทราบมี พี่ๆผู้สื่อข่าวท่านใดจะมีประเด็นสอบถามยังไงสังกัดกรมอุทยานเนี่ยนะฮะ เราทำงานรับผิดชอบพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นที่ป่าเราดูแลอยู่ประมาณสัก4 ล้านกว่าไร่ พื้นที่ป่าใน หน่วยงานใน ที่ดูแลเนี่ยที่เป็นอุทยานเขตรักษาพันธุ์ประมาณสัก10 แห่งนะครับ2 แห่งอยู่ในความรับผิดชอบของเชียงใหม่8 แห่งเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของแม่สะเรียงแต่เราก็ประสานงานให้ได้นะครับ ถามว่าพื้นที่ค่อนข้างมากนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็ ถ้าเทียบกับพื้นที่ก็ยังไม่เพียงพอแต่ว่าถ้าเทียบกับหน่วยงานราชการอื่นเนี่ย เจ้าหน้าที่เราเยอะมากในพื้นที่